มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเกมการแข่งขันนะครับกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ จะเป็นอย่างไรมีอะไรอะไรกีฬาอะไรกันบ้างไทยอยู่อันดับไหนนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา โอลิมปิกทีมชาติไทยต่อไปพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตามข่าวสารโอลิมปิก ยี่สิบสี่ นะครับการแข่งขันวันนี้ครับชิงชัยมีหลายเหรียญทองนะครับแต่ว่าทัพนักกีฬาไทยก็มีรายการที่น่าลุ้นอยู่นะครับซึ่งก็จะมีกอล์ฟนะครับจักรยานนะแล้วก็มีเทควันโดของเรานะครับในรอบแก้ตัวโอ้โหเสียดายนะครับแพ้ทางด้านอุซเบกิสถานไปนะครับก็ตกรอบไปสำหรับน้องใบเตยนะครับทีนี้มาสรุปผลการแข่งขันทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานนี้นะ รวมถึงโปรแกรมในวันนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับขับเคี่ยวกันมากๆไม่รู้ว่าใครจะรั้งอันดับหนึ่งของตารางเหรียญรางวัล แล้วก็ปิดจบได้ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ส่วนชาติอาเซียนของเรามีหนึ่งชาติแล้วนะครับที่ได้เหรียญมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันเลย สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะในกีฬาเทควันโดนะครับ รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงน้องศศิการทองจันทร์หรือน้องใบเตยนะครับก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายในช่วงของรอบแปดคนสุดท้ายนะแพ้ให้กับทางด้านเซอร์เบียไป ในช่วงของรอบแก้ตัวก็มาแพ้ให้กับทางด้านโอโซดาโซบิโยโนวานะจากอุซเบกิสถานไปน่าเสียดายมาก แพ้ไปหนึ่งต่อสองยกเท่านั้นนะครับในยกแรกเราชนะอีกสองยกเขา ตามมาแล้วประกบแล้วก็สามารถที่จะ ทำคะแนนแซงเราก็ชนะไปทั้งสองยกแข่งกันสามยกแล้วแพ้ไปถือว่าสูสีเลยทีเดียว ก็ทำให้น้องใบเตยตกรอบไปนะครับปิดไปแล้วนะครับสำหรับเทควันโดทีมชาติไทยนะส่งสามรุ่นได้มาหนึ่งเหรียญทองจากน้องเทนนิสนะครับส่วนอีกสองรุ่นตกรอบนะไม่มีเหรียญนะครับ ทีนี้มาดูในรายกอล์ฟเมื่อวานนี้นะโปรจีนอัธยานะครับทิติกุลนะครับต้องบอกว่าคนนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตอนนี้ทำผลงานได้สามรอบนะครับสามรอบได้ถือว่าทำได้ดีในรอบที่สาม การแข่งขันกอล์ฟนะครับในเมื่อวานนี้นะครับหวดไปเพิ่มสามอันเดอร์พาร์สกอร์รวมอยู่ที่หกอันเดอร์พาร์ แล้วก็ขยับมารั้งที่ห้าตามหลังสองผู้นำ ก็คือมอร์แกนกับจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เขากำลังทำผลงานได้ดีมากๆเลยตอนนี้แล้วก็ ลิเบีย ลิเดียโปรสาวจากนิวซีแลนด์นะครับ การแข่งขันกอล์ฟนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ทำได้ดีทั้งสองคนนะครับแต่เป็นด้านด้านโปรจีนจะมีลุ้นหน่อย เพราะว่าโปรจีนนะครับหรือว่าอัตยา ก็แค่ตามหลังมอร์แกนนะครับจากสวิต แล้วก็ลิเบียจากสวิตสามสโตรกเท่านั้นนะครับถือว่ามีลุ้นนะครับแต่ทั้งนี้นะครับ ทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังรั้งอันดับสามอยู่ เราอันดับห้า อันดับสามอยู่ที่อันดับเจ็ดอันดับพาร่วมกับญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่รั้งอันดับสามนะครับ แล้วก็เป็นเรานะครับเป็นอันดับที่ห้าอยู่นะครับตารางตามนี้เลยนะครับ ตารางตามนี้เลยนะครับถ้าโปรจีนวันนี้นะครับเข้าฟอร์มนะครับก็สามารถที่จะทำอันเดอร์พาร์ได้เพิ่ม และสามารถที่จะแซง ผู้นำได้นะแล้วก็วันสุดท้ายแล้วนะครับวันแข่งขันส่วนกีฬาปัญจะ ของเรานะครับ ส่วนเราได้เช็คข้อมูลแล้วก็ไม่ผ่านรอบแรกนะครับไม่ผ่านในรอบแรกนะครับ ของเราไม่ผ่านรอบแรกแล้วก็ไม่ได้แข่งขันในวันนี้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้สิบสิงหาคมนะครับ ชิงทั้งหมดสามสิบเก้าเหรียญทองนะครับมีกรีฑาเก้าเหรียญทอง มีกอล์ฟหญิงหนึ่งเหรียญทองแล้วก็มีโปรจีนที่มีลุ้นเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มียกน้ำหนักสามเหรียญทอง อินนับผาหนึ่งเหรียญทอง เรือแคนูสปินหนึ่งเหรียญทอง ยิมนาสติกลีลาหนึ่งเหรียญทองกระโดดน้ำหนึ่งเหรียญทอง แฮนด์บอลหนึ่งเหรียญทองเทเบิลเทนนิสหนึ่งเหรียญทอง แล้วก็โปโลน้ำหนึ่งเหรียญทองนะครับฟุตบอลหญิงหนึ่งหนึ่งเหรียญทองปัญจกีฬาสมัยใหม่หนึ่งเหรียญทอง จักรยานลู่หนึ่งเหรียญทองระบำใต้น้ำหนึ่งเหรียญทองมวยปล้ำสามเหรียญทองเทควันโดมีสองเหรียญทอง เบรกแดนซ์มีหนึ่งเหรียญทองบาสเกตบอลหนึ่งเหรียญทองมวยสากลสี่เหรียญทอง แล้วก็มีวอลเลย์บอลชายหาดอีกหนึ่งเหรียญทอง ส่วนใหญ่แล้วโปรแกรมการแข่งขันจะเป็นช่วงของบ่ายนี้นะครับ ซึ่งแข่งขันไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่สรุปผลการแข่งขันบอกคร่าวๆไปนะครับ ก็จะได้ติดตามแบบต่อเนื่องไปนะครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันทีมทัพนักกีฬาไทยในวันนี้นะครับสิบสิงหาคมนะก็จะมีกอล์ฟหญิงเริ่มแล้วนะบ่ายสองนะครับเป็นกอล์ฟหญิงโปรสี่นะครับโปรแพตตี้นะครับประพังกร แล้วก็โปรจีนนะครับอันดับที่สิบเจ็ดร่วมนะครับโปรแพตตี้นะครับส่วนโปรจีนอยู่อันดับที่ห้านะครับก็ต้องมาติดตามเชียร์ให้กำลังใจก่อนก็มีลุ้นเหรียญเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจักรยานลู่นะครับอีกกีฬาหนึ่ง โดยนะครับคีรินชายนะครับรอบแรกนะ ใจอังสุธาทิพย์ อาสาวิทย์นะครับลงทำการแข่งขันนี่ก็เป็นรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทย แล้วก็มีเหลือในยกน้ำหนักนะครับจากการแข่งขันนะครับ มาสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับของตารางตอนนี้นะครับเป็นสหรัฐอเมริกานะครับสามสิบสามเหรียญทองนะครับ จีนสามสิบสามเหรียญทองเท่ากันนะครับ โอ้โหต้องบอกว่า คะแนน เหรียญทองแดงนี่ก็คือร้อยเป็นร้อยแล้วนะครับร้อยสิบเอ็ดเหรียญทองแดงของสหรัฐแล้วเป็นเหรียญรวมน้อยกว่านะครับ คู่ขี้สูสีกันมากๆครับจะออกใครก็ต้องมาดูกันนะครับ แล้วก็ ออสเตรเลียนะครับอันดับสามสิบแปดเหรียญทองอันดับสี่นะครับญี่ปุ่นนะสิบหก